ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาวาดรูป Tom and Jerry ต่อนะฮะ ต่อจากเมื่อวานนะฮะ ก็เราจะวาดรูปนี้กันนะฮะ มีเจ้าทอมแล้วก็เจอรี่แล้วก็หลานของเจอรี่นะฮะ ก็ใช้โปรแกรมไซเหมือนเดิมฮะ รูปมะนาว ไซมะนาวนะฮะ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปกด New นะฮะ ก็ตั้งความละเอียดครับ 1920 คูณ 1080 นะครับ พิกเซล พื้นหลังสีขาวนะฮะ กดโอเค เราจะได้ layer ขึ้นมานะฮะ จากนั้นก็ไปเอารูปภาพมานะฮะ ก็รูปภาพเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูนะฮะ เราจะได้มานะฮะ ก็จากนั้นเราก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะฮะ โอเค สร้างมาแล้วนะฮะ ก็เราจะคลิก layer ล่างนะครับ แล้วลดค่า opacity นะฮะ ให้ภาพมันจางลงจะได้ทับเส้นง่าย โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ผมจะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ คือว่าวันนี้มันจะมีพื้นหลังเป็นป่าสีเขียวนะฮะ แต่ส่วนเมื่อวานเราจะทำเป็นเหมือนไม่มีภาพพื้นหลังนะฮะ ครับ จากนั้นก็เราก็จะกดสร้าง layer ขึ้นมาใหม่อันนึงนะครับ แล้วก็จะมี2 layer ว่างเปล่านะฮะ ทีนี้ก็เรามาคลิก layer กลางนะฮะ ก็ผมจะเลือกเป็นสีเขียวนะครับ วันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าฉากพื้นหลังก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยครับ เลือกสีเขียวนะฮะ เพราะว่าธรรมชาตินะฮะ จากนั้นก็กด bucket นะครับ ถังสีแล้วก็คลิกที่ layer กลางนะฮะ แล้วก็ลงสีไป ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อน layer ล่างสุดขึ้นมานะฮะ มาอยู่ตรงกลางแทน จะได้เห็นรูป โอเค เมื่อได้แล้วนะฮะ เราก็ทำการเลือก layer บนสุด จากนั้นก็กดดินสอนะฮะ Pencil แล้วก็คราวนี้ผมใช้เบอร์แปรงขนาด 16 นะฮะ จากเมื่อวานที่ใช้ 20 ลองดูดิว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เราเริ่มวาดกันเลยนะฮะ ก็เริ่มวาดที่หูก่อนนะฮะ เมื่อวานก็วาดรูปหมาไปนะฮะ วันนี้ก็เลยวาดรูปหนูแทนนะ หันอย่าได้ซ้ำกัน เดี๋ยววันถัดไปนะครับ ผมว่าจะลองเอารูปของการ์ตูนอื่นมาลองวาดดูแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็เริ่มซ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีโอกาสเจอของใหม่ของ Tom and Jerry นะฮะ เดี๋ยวผมจะวาดอีกในชุดอื่นๆที่แตกต่างครับ อาจจะเป็นทอมแต่งตัวใส่เสื้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะฮะ ทีนี้ผม speed ภาพนะครับ speed run เอาไว้ เดี๋ยวจะช้าเกินไปถ้าไม่ทำ คลิปนี้ผมทำอยู่ 40 นาทีเลยนะฮะ ก็เลยต้อง speed run นะ เดี๋ยวจะนานเกินไป ก็ทำมาแล้วเหลือประมาณ 6 นาทีนะฮะ ทีนี้มือมันนะฮะ ก็กลับมาที่หูคนในหูนะฮะ ผมเคยวาดตอนเด็กๆนะครับ ตอนอยู่ประถมนะครับ พวก Tom and Jerry อะไรเงี้ย แต่ว่าพอหลังจากขึ้นมัธยมมาก็ไม่ได้แตะอีกเลยครับ การวาดภาพอะไรต่างๆ ไปเล่นเกมแทน ก็ถือว่ารื้อฟื้นวิชาครับ เดี๋ยวใครมีรูปอะไรนะใครมีรูปการ์ตูนหรือมีรูปเพื่อนนะฮะก็ส่งมากันได้นะเดี๋ยวเลือกเพลงแป๊บนึง จากนั้นก็วาดรูปตาก่อนนะฮะเดี๋ยวจะลองวาดรูปคนจริงๆดูบ้างนะครับเพราะว่า อยากจะลองเปลี่ยนดูบ้างนะฮะ จากเราวาดรูปมาแล้ว2รูปนะเป็นรูปการ์ตูนหมดเลยเดี๋ยวลองวาดภาพคนจริงบ้างนะฮะ โอเค3ตัวสัตว์3ตัวเสร็จแล้วครับ โอเคผมลงสีเขียวนะฮะแล้วก็ลงสีเจ้าทอมนะสีน้ำเงินไม่ใช่สีน้ำเงินสีเทา ลงสีเจ้า Jerry นะฮะ ผมทำหมวกเหมือนหมวกลูกเสือไทยนะฮะปกติ รูปเดิมมันไม่มีนะฮะผมลองใส่ไปดูแล้วก็เจ้าหนูนี่ไม่มีลาย แผลเป็นนะฮะแล้วก็ไม่ได้เจาะตุ้มหูนะครับผมก็เจาะตุ้มหูไป <laughs> ถือว่าโหดพอตัวเลย โอเคครับผมวาดพุ่มไม้ไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวาดเป็น หญ้าแล้วกันนะฮะอยู่ในพุ่มหญ้าแทนแล้วกัน ดังรูปนะฮะ ก็มีหลายสีนะฮะหญ้าแห้งหญ้าสดหญ้าเขียวนะฮะ ก็ใช้วิธีการลากใน layer 2นะครับถ้าผมวาดใน layer 2ภาพมันจะไม่ทับ layer บนสุดนะฮะทำให้ ตัวหญ้ามันไม่ได้ไปเข้าไปในรูปของเจ้า Jerry หรือเจ้าทอมนะฮะ เราแยกภาพกันวาดนะฮะ โอเคครับ Tom and Jerry เสร็จเรียบร้อยนะฮะผมหาชื่อของเจ้าหนูนี่ไม่เจอตอนแรกนะฮะ โอเคครับใกล้เสร็จแล้ว Export แล้วครับนี่เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ